สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะพามาดูแคนตัส สวนป้าอินนะคะ มุมนี้ก็จะมีแคนตัสอยู่หน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็มีต้นไม้อย่างอื่นด้วยนะคะ ต้นนี้เขาเรียกว่าลิ้นมังกรค่ะ มังกรเงินมังกรทอง แล้วก็สับปะรดสี เราก็พามาดูนี่นะคะ แคนตัสค่ะ แคนตัสที่ลูกใหญ่ๆนะคะ อันนี้ เป็น สายพันธุ์อะไรไม่ทราบค่ะ ก็สูงนะคะ แสดงว่าที่นี่เขาปลูกมานานแล้ว ตอนนั้นย่าพรพามาดูก็มีแคนตัสนะคะ ที่ใหญ่ๆใหญ่กว่านี้อีกค่ะ แต่คงจะมีคนซื้อไปแล้วมั้งคะ ร้านป้าอินนี่ก็มีต้นไม้ขายหลายอย่างนะคะ มีทั้งไม้ใบ ส่วนมากจะเป็นไม้ใบมากกว่าค่ะ ไม้ใบสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ยายพรไม่รู้ ไม่ได้ซื้อไปปลูกนะคะ ไม้ใบ อันนี้ก็เป็นไม้ใบอย่างหนึ่งค่ะ ต้นนี้เป็นสตาร์ไบค์ค่ะ ใบก็มีสองสีลายๆนะคะ สวยดี อันนี้ต้นหนึ่งค่ะ อีกแบบหนึ่ง ต้นนี้เขาปักไว้ว่าชื่อมหาเศรษฐี เลียวอะไรไม่รู้ ยายพรอ่านไม่ออก อันนี้เพชรน้ำหนึ่ง ต้นเพชรน้ำหนึ่งค่ะ ส่วนต้นนี้มีชื่อว่า รวยล้นฟ้าค่ะ แล้วก็แผ่บารมีมหาเศรษฐีค่ะ มีต้นแผ่บารมีมหาเศรษฐีนะคะ ใบเล็กๆค่ะ แล้วก็ต้นบานๆ กิ่งใบเยอะแยะเลยค่ะ บานๆออกมา ส่วนด้านนี้ก็เป็นแคคตัสค่ะ เจ๊พรเคยซื้อเอาไปปลูก ที่โรงเรือนแคคตัสของแผ่นๆนะคะ เจ๊พรเคยมาซื้อที่นี่ไปปลูกค่ะ เขาก็จะมีแคคตัสไหลรูปร่างนะคะ ให้เราดูนะคะ บางแคคตัสเขาก็จะเขียนชื่อไว้ บางแคคตัสเขาไม่ได้เขียน เจ๊พรก็ได้จัดให้ดูค่ะ อ๋อ อันนี้ยิมโนเขาเขียนค่ะ ยิมโนเม เมลิโล สูงสูงค่ะ แล้วก็มีต้นแคคตัสอะไรไม่รู้ค่ะ ใบเยอะแยะ ต้นไม้หลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นกันค่ะ ไปดูนะคะ ว่ามีพันธุ์อะไรบ้างต้นไม้ อันนี้มีมุมร้านเขาค่ะ ร้านขายของเขา แล้วก็มุมเขาให้คนนั่งชิงช้าเล่นค่ะ แล้วก็ดูต้นไม้นะคะ อันนี้วาสนาราชินีเงิน ต้นละร้อยค่ะ ต้นนี้เขาเรียกว่าอัญมณีแดงค่ะ ต้นละห้าสิบบาท ส่วนต้นนี้มีเยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้เขียนชื่อไว้ในนี้ ย่าพรก็เลยไม่รู้ ว่าชื่ออะไร ชื่อต้นอะไร ท่านผู้ชมก็ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ของเขาค่ะ เห็นไหมคะ สวย ติดไว้ ข้างในนี้ก็เป็นร้านอาหารของเขาค่ะ ร้านอาหารสวนป้าอินค่ะ